สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนากรเงาแก้ว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง เลขที่สามสิบสาม วันนี้จะได้มาอ่านบทร้อยแก้ว เรื่องสุดยอดของศิลปะ ใครที่ได้ไปเยือนบ้านของชาวญี่ปุ่น อย่างแรกที่เจ้าบ้านมักจะนำมาต้อนรับ คือน้ำชา ซึ่งมีคุณภาพดีไม่แพ้ประเทศใดในโลก แต่ถ้าเจ้าบ้านเป็นพระหรือนักบวช และบ้านที่คุณไปเยือนนั้น อยู่ในวัดญี่ปุ่น น้ำชาที่นำมาต้อนรับคุณอย่างเป็นพิธีการสักหน่อย ย่อมหนีไม่พ้น มัทฉะ ซึ่งทำจากผงชา เติมน้ำ แล้วตีให้เป็นฟอง รสชาติค่อนข้างขม แต่ให้ความรู้สึกกลมกล่อมเมื่อกินกับขนมหวาน ซึ่งเจ้าบ้านต้องนำมาต้อนรับคู่เคียงกันเสมอ การดื่มมัทฉะมิใช่เป็นแค่การเสพรสชาเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่จะได้ชื่นชมความงามของถ้วยชา ทั้งด้วยสายตา และสัมผัส รูปลักษณ์ เส้นสี และพื้นผิวของถ้วยชานั้น เป็นงานศิลปะที่จรรโลงใจ และให้ความรู้สึกละเมียดละไม ไม่แพ้รสชา น้ำชาที่นำมาต้อนรับ มีปริมาณไม่กี่ช้อนครัว แต่อาจใช้เวลาดื่มนานนับสิบนาที เพราะนอกจากจิบพลาง ชื่นชมถ้วยชาพลางแล้ว ยังมีการสนทนาอย่างสบายๆ บางครั้ง เรื่องที่สนทนาอาจข้องแวะอยู่กับรสชาติของน้ำชา และความงามของถ้วยชา ใครที่เป็นคนเร่งรีบ ชอบทำอะไรเร็วๆ หากได้มาดื่มชาในบรรยากาศแบบนี้ ทีแรกอาจอึดอัด แต่ไม่นานก็อาจได้สัมผัสกับความสงบที่รุ่มร้อนอาจเย็นลง และพบว่าความเนิบช้าละเมียดละไมนั้น ก็มีเสน่ห์ไม่น้อย การดื่มชาเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่มีความหมายมากกว่าการเสพทางปาก ถ้าเป็นความสุขก็เป็นความสุขที่มากกว่ารสชาติทางลิ้น หากยังรวมไปถึงการสนองสุนทรีด้านอารมณ์อื่นๆ ที่สำคัญ คือกล่อมเกลาจิตใจให้ประณีตและสงบเย็น ความสุขจากรสชาติอันจัดจ้าน และการกระตุ้นเร้านั้น หาได้ไม่ยาก แต่ความสุขจากอารมณ์อันละเมียดละไมนั้น หาได้ยากและมีคุณค่ามากกว่า ญี่ปุ่นได้พัฒนาศิลปะแห่งการดื่มชา จนเกิดพิธีชงชาขึ้น หากคุณโชคดี คุณอาจได้รับเชิญให้ร่วมพิธีดังกล่าว ซึ่งคนทั่วไปไม่ค่อยมีโอกาสมากนัก พิธีชงชาที่สมบูรณ์แบบ จะมีขึ้นได้ ก็เฉพาะในห้อง หรือในเรือนหลังเล็กๆ ที่เรียบง่าย ไร้สิ่งประดับประดา ซึ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ การชงชา จะเป็นไปอย่างเชื่องช้า เริ่มตั้งแต่ทำความสะอาดภาชนะ ได้แก่ ถ้วยชา ช้อนตักผงชา ไม้กวน น้ำชา ล้างด้วยน้ำ แล้วเช็ดด้วยผ้า จากนั้นจึงใส่ผงชา เติมน้ำร้อน แล้วกวนน้ำชาจนแตกเป็นฟอง แล้วจึงนำมามอบให้แก่อาคันตุกะ ขั้นตอนทั้งหมดนี้จะได้ชามาเพียงถ้วยเดียวเท่านั้น หากผู้ร่วมพิธีมีสิบคน ก็ต้องทำสิบครั้ง แต่ละครั้งใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามนาที เวลาที่เนิ่นนาน บรรยากาศที่สงบไร้เสียงพูดคุย และความสลัวภายในห้อง จะค่อยๆโน้มใจผู้คนให้สงบ ผัสสะจะละเอียดขึ้น ความสุขจะบังเกิดขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย จากการได้ยินเสียงน้ำเดือดในกา และเสียงนกร้อง และจากการชื่นชมภาชนะที่ใช้ในการชงชา ซึ่งเปลี่ยนไปตามฤดูกาล เมื่อน้ำชาถูกนำมาต้อนรับ ใจที่สงบ ย่อมเข้าถึงรสชาติอันสุขุมลุ่มลึกได้ไม่ยาก ศิลปะที่สุดยอดนั้น คือความงามที่กล่อมเกลาจิตใจให้สงบ นิ่ง และเย็น เข้าถึงภาวะที่โปร่งเบา และสัมผัสกับมิติอันลึกซึ้งภายใน แต่คุณค่าของศิลปะมิได้มีเพียงเท่านั้น หากยังสามารถนำพาให้ผู้คนซาบซึ้งถึงสัจธรรมของชีวิตด้วย ในวัฒนธรรมการชงชาของญี่ปุ่น ถ้วยชาถือว่ามีความงดงาม และมีคุณค่าอย่างยิ่ง คือ ถ้วยชาที่มีผิวไม่เรียบ รูปทรงไม่สม่ำเสมอ และเปิดเนื้อดินเผาโดยไร้เครื่องเคลือบ ราวกับเป็นงานที่ยังไม่แล้วเสร็จ แต่งานเหล่านี้เป็นฝีมือของช่างชั้นครูที่เข้าถึงสุดยอดของศิลปะ คุณคงคาดไม่ถึงว่าถ้วยรูปแปลกๆเหล่านี้ บางใบมีมูลค่ามากกว่ารถเบนซ์เสียอีก แต่คุณค่าที่สำคัญกว่านั้น คือ การเผยแสดงสัจธรรมของชีวิตและโลก ว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ นี่ก็เช่นเดียวกับการชงชา ที่เปิดเรือไม้ แสดงถึงความเก่าแก่ คร่ำครา ย้ำเตือนถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ชีวิตคือความไม่สมบูรณ์แบบ มิอาจเป็นดั่งใจได้เสมอไป ขึ้นแล้วก็ลง งดงามแล้วก็แก่งอม หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้ นี่คือสัจธรรมความจริงที่ถูกยกย่องให้เป็นศิลปะอันน่าชื่นชม ผ่านวัฒนธรรมการชงชา ใครที่ร่วมพิธีชงชา จะถูกย้ำเตือนข้อความจริงข้อนี้ จนอาจคิดว่าชื่อเสียง เกียรติยศ และความมั่งคั่งนั้นเป็นมายา แต่ถึงแม้จะไม่ยอมรับ ก็ต้องถูกพิธีนี้บังคับ ให้จำต้องยอมรับจนได้ เพราะทางเข้าเรือนชงชานั้นต่ำมาก จนแม้แต่จักรพรรดิหรือโชกุนก็ต้องก้มหัวเข้าไป เช่นเดียวกับสามัญชน และเมื่อเข้าพิธีแล้ว ไม่ว่าใครก็มีสถานะเสมอกัน สุดยอดของศิลปะนั้นมิใช่อะไรอื่น หากคือ ความงาม ความจริง และความดีที่ประสานกันเป็นหนึ่งนั่นเอง